สบายดีพี่น้อง จะเฮ็ดกินหยังเฮ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ หากันมาแต่เอาตัวตั้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมา ย่างสิ้นหลอดพี่น้อง ปิ้งสิ้นหลอดตำหมักถั่วมื้อนี้
บ่าวกัปตันสิเป็นพ่อครัวหนึ่งมื้อ
เออ ปิ้งสิ้นหลอดตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ข้อยสิได้กินอัน ตำบักถั่วฝีมือบ่าวกัปตันครั้งแรก
เออ ไอ กินข้าวแล้วก็สิไปผู้แหละงานวันเกิดน้องอาติพี่น้อง ไปงานวันเกิดน้อง ไปหาหลินน้ำยายเคี้ยวเสวยก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเอาแก่เอาตัวต่างออกไปแหละพี่น้องเอ้ยทางผู้
เออ ตัวต่างเราน่ะบ่ เราน่ะบ่มาเอานะ
อืม บินมาเอา ตัวต่างในเฮือนนี่แล้วเพิ่นมาแก่เอาไปเนาะไปนั่ง ไปจัดงานวันเกิดให้หลานชายเพิ่น น้องอาติ
อุ๊ยหิวข้าวเด้หอมเด้สิหลอด
<laughs> ให้พี่น้องดูนี่
หอมสิหลอด
สิ้นหลอดสปปลาว
หน้าตาเป็นแบบนี้ เนื้อบ่
สูตรมักสิ้นหลอดคอยก็ได้มาได้อยู่สวรรค์เขต
แม่นบ่
อืมเห็ดน้ำลุงทา ลุงทาน
แดดเดียว
ตำตำตำขิงกระเทียม ขิงกระเทียมน้ำตาลรสดีแป้งนัวพี่น้อง แล้วก็ ติดตั้งเตา ห้อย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 แล้วแล้วก็สอดใส่ไม้เนาะพี่น้อง สอดใส่ไม้มันก็มีอันสังกะสีกวมกึบลงไป เฮาก็เอาไม้เฮาก็เอาซีนหลอดสอดใส่ไม้แล้วก็หย่อนลงไปเฮาก็ผ่าปิดไว้บัดนี้ เอาอันสังกะสีปิดไว้มันก็สิอบเลย มันก็สีแดงจ่อมคอมบัด
อบแห้งเลยบ่
ตื่นมายามมื้อเช้าก็ทอดไปขายตลาด
บ่าวขาเจ้าน่ะยังบ่เซาบ่คือนั่งแนวนั้น
ยัง
ยังเจ็บบ่
ยังไง มันก็ครึ่งเครื่องนั่นแหละ มันเครื่องอยู่พี่น้องยางก็ยังไงนะเจ็บอยู่ แต่พอได้เต้นมันก็ไข้แน่ <laughs>
มันต้องตืดคุมื้อคันแนวนั้นนะ
เออพอได้เต้นมันก็ไข้แน่อยู่เออบักนาคไปไหม มื้อนี้ อากาศก็ดีดีพี่น้องฝนตก ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่แหละฝนตก
เมื่อคืนนี้คิดว่าน้ำหมอกลงพอแล้วเพราะว่าฝนตกมาแห้งๆจนเปียก
อากาศเย็นหนาวน้ำซ่ากับบริขาย ห้านเสริมสวยก็เงียบพี่น้อง
บ่มีลูกค้ามีแต่แต่งกันเอง
มือนี้ <laughs> เงียบกิ๊บ
จับปลาเมามาเป็นหัวหุ่นให้ น้องบูมแต่งหน้า
เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ย พอปานนั่นแหละเห็นยังไง
ลิงลิงไปใส่นอ ลิงลิง ลิง
อืม
เอ้า เข้าตาบ่
แตบโลด ออกไกลๆเด้อ
บ่าวกับกำลังตำแจ่วพี่น้อง กำลังสิตำบักถั่ว
โอเคบ่ต้องมันหมุน ต้องเอาหมุนหลาย ถั่วลงไป
เบิ่งท่านั่ง เบิ่งท่านั่งตำ
ต้องมือนักๆเนาะพี่น้อง
จังแหลกไวบ่
ตำมักถั่ว มันจังแซ่บ ตำมักถั่วบักหุ่งคือกัน
แม่นซะบ่เกี่ยวกันซะติ
อืม เกี่ยว เส้นมันนุ่มนะ
อืม
เห็นบ่ตำมัก ตำมักหุ่งอยู่ไทยนะคันผู้หญิงตำนะบ่ค่อยแซ่บ
อืม
คันผู้ชายตำนะสิแซ่บโลด
ต่อไปข้อยก็สิให้เจ้าและตำให้กินกันแนวนี้
อืม
เนาะพี่น้อง ต่อไปก็ให้บ่าวกัปตันตำให้กิน
ได้เลยถามว่า <laughs>
<laughs> ได้เลยถ้าว่า
โอ้ยหอมแหละ ขนาดถ้าเราใส่ปลาแดก
เซียวเนาะอย่ามัน กระเด็นเข้าตา ตำบักถั่วจะมักบวบๆหรือว่าตำอย่างละเอียด
หมักมันแตกนี่แล้ว
เอาบางคนมันบางคนก็มักตำแบบละเอียดมุนบางคนก็ตำแค่บวบ
นี่แหละตำบวบๆนี่แหละ
ๆมันบ่บวบแล้วมั้ง แตกไผแตกมันแล้วบ่บวบแล้วมั้ง แต่ถ้า
มันบ่แตกมันบ่แซ่บ
แต่ถ้าเป็นอีพ่อแล้วต้องตำละเอียด แล้วกินบ่ได้เขียวแล้วแม่
โอเคตู้แตกตู้บ่แตก มะเขือเทศลงไป
ได้หมักนาว ครึ่งซีก
สิเมื่อบูชาไหว้พระบ่
นาวฮะ
คิดฮอดเพื่อนละบัดนี้ค่ำละเอ้ามาคุ้งกันตั้มได้ได้บุเบิดจะถีบว่ะ
มันเหี่ยวแหละเด้
โอ้เอาเขาตู้เย็นเสียของเบิด
จังว่า
แท้ขูดใส่ตู้เย็น
บ่เห็นบ่เห็นเห็นแต่อัน
อืมเสียดายเลยเนาะ
หาซิมฝีมือบ่าวกับตำบักถั่วป้าเมา
ระเบิด
ตัวต้องบ่ให้
ระเบิดผงนัว
เปลี่ยนเป็นคนใหม่ว่า
บ่ใส่ปลาแดกขวดบ่เฮ้ย
นี่แหละปลาแดกแซ่บ
อ้าวนี่หมกฟางมันสุกเลยได้นี่
ยัง
นี่
นั่นก็เก็บมาบ่
คือบ่เมื่อบ่ม
บ่มื้อนี้แหล้ว
บ่มผ้าทงยางมันบ่นั่นฉันบ่ใส่ผ้า
อืม มาจะใส่สักบ่วงนี่เฮ้ย
สอง
เกลือก็ใส่บ่
น้ำปลาดิมาน้ำปลามา เออ สางมันใส่เกลือละ
โอ้สิใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งทั้งน้ำปลาใส่ทั้งอัน ปลาแดก
คิดว่ามันเป็นยาสูบ
อืมหอมหอม
แต่นี้อารมณ์เหมือนกัน
หอมปลาแดก
ได้ไม่ถูกเหมือนกันคนนี้ โอ้ยสามืออาชีพ
มืออาชีพเขาบ่ตำเฮิงปานนี้เขาฟ้าวขาย
บ้า
เขาฟ้าวขาย
หึงมันจังแซ่บ รุ่นนี้บ่ต้องซีมเพิ่นว่าแซ่บเลย
ตำหึงกับบ่แซ่บได้แม่ดำ
เบิ่งไป กินก็คือสิแซ่บแล้วแหละ หอม หอมหิวข้าวบ่หรือว่าแนวใด
หึ พ่อยังวะ
เสียงหยำน่ะน้ำลายแตก <laughs> เสียงหยำน่ะน้ำลายแตก
มันไปเอาก่อน
ชิมดูบ่พอยัง บ่พอเกลือบ่
บ่พอเกลือแนวใด
สงสัยบ่พอเกีย ไม่พอเกียร์หรือเปล่าวะ
เอาปลาแดกลงแทน
ฮะ
เอาปลาแดกลงแทน
น่ะ
บ่มีน้ำปลา
นี่นี่น้ำปลา <laughs> ขอถามจัก
เบิ่งสีปลาแดก แต่สิแซ่บ
ว่าเป็นหยังคือมาตัวกัน
อืมใส่ตอนนะ สี
สลีกสีก
ตายังบ่เละตา
ขาตอนปลาแดกมันเลยแบบ
เออมันต้องใส่ตอนปลาแดกได้
แม่น
ตำมันมักถั่ว
อื้อหือโอเคบัดนี้
ตอนปลาแดกสีก็อยากเลย น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลย ประมาณน้ำลายไหล
โอเคช็อกโกแลต
กินทางใดวะ กินในเฮือนนี้ กินอยู่ห้างบ่
หืม
กินอยู่ห้างบ่
กินอยู่ใส่ก็ได้
กินอยู่ห้างช่วงเขาเขาห้างเขาซื้อป่ะ เขากินไม่กว่า
อืมเสียงขูดคก
อืม
ใช่อันไหน
พี่น้อง น้องปองปลายบัสกุสุคน ใหญ่โพด จึ๊บ ปีอุ้ย
อืม
แจ้ว
ไป เขาเปียกได้มัน
คือว่าพี่น้องสมบูรณ์แบบเนาะ ก็ที่เผากัน
ไป
พระเอกเรา
ไปแล้วไปกินที่เผากัน
จ้า เอ็มเนี่ยทุกที่มั้งพระเอกเรา
อืมกำลังลงมือ
บ่มีหมองนั่งบ่
อืมอืม
อือหือ
ให้ป้อนอีหละ
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ป้อนอีหละ
เอานี่
ป้อนผู้ละคนเด้อ
ง่ายครับสิปอดเอง
แบ่งแบ่งป้อนบ่
อืม
ลิงนั่งงามๆเลยลูก
งามงามลูกอ่ะ
เป็นหยัง
งามป้อนมาป้อน
นั่งงามๆเลยลูก
อื ม งามงามลูกอ่ะ
สิบ่น้อยใจซะบ่พ่อบ่ป้อน
นั่งที่ตะมอบ
สบายดีสบายดีลูกสบายดี
สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง
อื
กินข้าวดำเด้อ
มอยาก
กินข้าวน้ำลิงเด้อ
เอาดูลูก
ลิงลิงลิงเด้อ
เพื่อนปุ่นอากะ
อืมอยากหยอกเอื่อย
อืม อารมณ์ดี
ไม่ใช่สักเคยเถากับสาวแพง
คนใหญ่เนาะ
มาแล้วตัวถามมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ใหญ่มามานั่งเตียก็ต่อยต่อยตลกนะ
อืม ยิบกินลูกยิบกิน
มาหอดนี้แม่โรงเรียนก็ขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อไปแล
ตอน ของพอสบาย้ดีสบายดีเนาะ
วหิวเขา
ข้าวนำกันเด้อ
<laughs>